ตำอิดมือมือสั่น
คิดดูนะ อ่านคิดอ่านมึงว่าซื่อๆอยู่หั่น
<laughs>
อ่านมึงว่าอีละ
ว่าจะอ่านจังซี่หาตาจะบอด <laughs>
อืมอ่านมึงว่า
น้องมัวบ่กล้าอ่านน้องมัวย้านตาบอดอ่านบ่เป็น
อ่าต้นมะขามนี่ก็เป็นโฮมคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโหมาทางอีหล่าอ้าวสบายดีอีหล่าเออ
สบายดี
จะมาทางใดกับบ่าวถาพร้อมหะ
มาแต่ไปเบิ่งแม่ซักเครื่องแล้วก็อ้อมเบิ่งสวนดอกบัวแล้วก็หาแม่หาแม่ปุ้งเลย
สวนดอกบัว โอ้อ่ะนี่ไปเอ้ยแน่
โดย
ไปลงไปเล่นดอกบัวบ่
ลงไป
ลงไป
โดย
มีอยู่บ่ล่ะ
มี
ดอกหรือหมาก
ดอกหมากเพิ่นเก็บเอาไปขายเบิดแล้ว
โอ้ตัวคือบ่อันปิดดอกบัวมาฝากเอ้ยในซั่นนี่
มันอยู่เลิก
<laughs> โอ้แม่ไปไสนะ ไปเบิ่งแม่
แม่เพิ่นไปซักเครื่อง
โอ้ยังบ่ทันแล้วอยู่บ่
โดย
อืมมาแต่ชมวิวกับว่าทาพร้อมหันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจนว่าหายใจพืดใจตัน <laughs> เมื่อยบ่
เมื่อย
ป้าจะพาเราไปไสแหน่ผมหา
อ้อมหนองบัวเลย
ป้าโต
<laughs> แล้วก็อ้อมมาพี้
พาอ้อมหนองบัวเลยว่าซั่น
โดย
โอ้คิดว่าบ่เป็นไอ้เจ้ยกับน้องเยียมนะ <laughs> เอาลงไปเด็ดดอกบัวเนาะอืมดอกบัวหลายอยู่บ่อีหล่ะ
ก็บ่หลาย มันอยากดับไปแล้ว
โอ้มันได้เบิดยามแล้วไปจักหึ
โดย
อืมบัดนี้ก็โง่ขึ้นมาบัดนี้
โดย โง่ขึ้นมา
โอ้พาว่าทาไปชมวิวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอาโตแม่ไปซักเครื่องแต่เช้าพู้นบ่
เพิ่นหากะไปหว่างแปดโมง
อืมซักเครื่องไผเครื่องน้องมวย
เครื่องแม่
โอ้เครื่องแม่ของน้องมวยเด้ซะ
โดย ของน้องหมวยก็แม่
ซักเองบ่ อ้าวคือบ่ซักเองซะอีหล่ะ
เจ้าอย่าซักให้เรา เดี๋ยวเราสิซักเอง
อืม
บ่บ่บ่เป็นหยังมีแต่เจ้าอยู่เรือนเด้อ
อืม
น้องหมวยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดบอกว่าบ่ให้ซักเดี๋ยวน้องหมวยสิซักเอง
<laughs> อืม เทื่อหน้านี่ต้องเปลี่ยนแล้วเทื่อหน้านี่
โดย เปลี่ยนแล้วเทื่อหน้า
อืมเพราะว่าเจ้าใหญ่นี่ต้องแบ่งเบาภาระแม่ได้ลูกเอ้ยบัดนี้
โดย โดย
อืมจากที่แม่ซักให้บัดนี้มีแต่เจ้าเด้อบัดนี้ซักเครื่องซักเครื่องแม่
โดย โดย
ซักหนองบ่หรือซักน้ำสางนะคะ
น้ำสร้าง
โอ้มีน้ำสางติเด้อหั้นน่ะ
โดย น้ำสร้าง
บ่อนใกล้ๆหนองติ
โดย ใกล้ๆหนอง
น้ำสางในนี่ได้ซะเบิดแล้วน้ำน่ะ
เบิดแล้ว
อาเบิดน้ำละอ้าวสิกุ้มยามแล้งอยู่บ่ซะนี่
ยังบ่รู้เลย ตัวนั้นมันก็แม่นอยู่ว่าบกลง บางเทื่อมันก็ออกบ่ มันก็ขึ้นมาคือเก่า
อืมจักคนสับไปใส่น้ำอยู่พุ่นนี่ล่ะหรือว่าเบิดเลยแถวนั้นน่ะ
ก็เบิดเลย
โอ้เบิดเลยไปใส่น้ำสางบ่อเดียว
โดย แต่ว่าแม่ปุ้งเพิ่นอาบน้ำหนอง
โอ้อาบน้ำหนอง
โดย
ว้าโตเฮ็ดคักแท้แม่ปุ้ง เลาเซาปุ้งแล้วเลาแตกแล้ว
แม่น อ้า แม่ปุ้งเลย
<laughs> มีแต่ว่าเลาแม่ปุ้งเนาะทาง
<chuckles>
สาวฝนแหละเนาะแม่นบ่
โด
อา
ย
เคยเอิ้นเลาแม่ปุ้งแล้วก็มีแต่ปุ้งตลอดเนาะแท้เลาจนแตก <laughs> อืม และอีหล่าอั่นกินแล้วข้าวน่ะ
โดย กินแล้ว
อืมแกงหน่อไม้หั้นแหละ
โดย
อืม
กินข้าวแล้วกินยา
เป็นได้บ่ได้อยากนอนบ่กินยา ซึม <laughs>
อืม ซึมเลย โดย แบบว่าอยากอยากนอน
เออ อยากนอน
โดย
อาเมื่อคืนนี้นอนจักโมงซะเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้นอนแปดโมง
แปดโมงตื่นจักโมงบัดนี้
โดย ตื่นหก
โอ้โอ้นอนเต็มอิ่มเต็มแจบเด้ซั้น
อืม
<laughs> ก็หน้าตาก็เริ่มไคแหน่แล้วเด้บัดนี้
โดย
อืมไคกว่าตอนนั้นเด้ตอนนั้นทั้งซีดทั้งดำตอนนั้น <laughs> ทั้งเหลืองพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมรู้สึกว่าแบบไคแหน่แล้วแม่นบ่อาการตอนนี้
โดย
แล้ว I love ได้ซะยังไออยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็อยากเซาแล้ว
โอ้อยากเซาแล้ว
โดย
อืมอ่าดีแล้วรักษาสุขภาพตัวเองเนาะ
โดย
เป็นแหน่การร่ำการเรียนเจ้าได้ไสล่ะเสังใกล้สิจบแล้วบ่
ก็มีแต่อาทิตย์หน้านี่แม่นทวนคืน
ทวนคืน
โดย อาทิตย์ฮื้อนี่แม่นเสัง กะเกียมเสัง
อืมทั้งเบิดจักวิชาทั้งเบิด
ก็น้องหมวยก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิเสังวิชาใดแหน่
อื
แต่น้องหมวยคิดว่าต้องทุกทุกวิชานั่นแหละ
ม อืมแล้วเป็นจั่งใดไปหาน้องตุ๊กตาอยู่บ่แล้วเป็นจั่งใดเพิ่นยังไปโรงเรียนอยู่บ่อีหล่ะ
โดย ไปแล้ว
อ๋อเพิ่นไปแล้วเนาะย้านว่าเพิ่นอันน่ะยังว่าเอาน้องเอานุ่งคือเก่า
โดย เพิ่นไปแล้วคือเก่าแล้ว
อื มเป็นแหน่อันโทรศัพท์เพิ่นยึดนี่ได้เดะ
บ่แม่นเกิบ
เกิบบ่เออ
โดย
<laughs> โอ้คิดว่าโทรศัพท์
ได้แล้ว
อืมเสียเงินให้เพิ่นบ่
โดย
อืมแล้วอย่าไปสร้างถือไปบัดนี้ถือกระแปะแม่นบ่
เกิบคีบ
เอองัวไผงัวน้องหมวยบ่โตใหญ่แท้นี่
บ่แม่นงัว จักงัวไผเพิ่นมาปล่อยนี่
อืม
ปกตินี่สิกินอยู่เทิง หากินอยู่เทิง
รู้สึกว่าแถวนี้งัวมาเรื่อยแถวนี้
โดย
เออ
หน่อไม้ทงบ่ผัด
แล้วอีหล่าบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งที่ดิน
โอ้ไปดิน
โดย บางเทื่อบางเทื่อแม่เพิ่นเมื่อยก็บ่ได้ไป
อืมแต่โดนปานใดแล้วเจ้าบ่ได้ไปทิศหลังกี้เจ้าได้ไปอยู่บ่อีหล่ะ
บ่ได้ไป
อืมบ่ได้ไปจักทิศแล้วนี่
โดย ก็หลาย
โอ้ลืมทางเข้าทางออกแล้วจักอันนี้ <laughs> ลืมแล้วจักอันนี้เอ
เดือน
อโต โอ้ทางบ่ทาเพิ่นก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่ทาเนาะ
โดย สำบายดีโดย
จะพาน้องบัวอันจะพาน้องหมวยไปทางใดพวกมันน่ะ
น้องหมวยแล้วพาเขาไปสมุกเว้ย
แม่นบ่
เพิ่นพาไปเลาะเบิ่งหนองบัว
อืม
เพราะว่าแล้วก็เลาะไปหาแม่บุ้งเด้
โอ
บ่อนที่เพิ่นเคยมักมักไปนั่นแหละ
้ โอ
เคย้ไปเบิ่ง
ใช้เจ้าไปนั่งพุ่นดูบ่ทาสัมภาษณ์เจ้านี่
ฮะ
ข้อยก็แต่ข้อยมาข้อยบ่เคยไปจักเทื่อเด้พุ่นเจ้าไปนั่งพุ่น
บ่
เออ
สิสัมภาษณ์ข้อยบ่
สัมภาษณ์เจ้า <laughs>
อายข้อย โดย
เป็นได้ไดจะไปพุ่นน่ะ
เอ้อ หือ
เห็นแต่น้องหมวยว่าพาบ่าวทาไปเลาะว่ะอ้าแต่เฮามาบ่เคยไปจักเทื่อ
ไปแล้วไปเพิ่นบ่ อืมเจ้าไปเจ้าติดใจสมุกเลย
เป็นจั่งใดบ่ทา
มีครบเบิดหมากบัว
อืม
มีปลาอยู่นำน้ำก็
โอ้ย <laughs> เจ้าคือบ่ปิดดอกบัวมาฝากข้อยแหน่
<laughs> โดย อ้าวบ่จักว่าเจ้าอยากได้เนาะเนาะหมวยคำซั้นอันอ้ายก็เอาปิ๊บมาแน่เนาะอีหล่ะ
โดย
บักหลายๆเนาะ
โอ้หลายติโอ
โดย แม่นสมุกเลย้
เป็นอันดอกบัวภายในล่ะของแม่ปุ้งบ่
ข้าเพิ่นว่ายามนั้นเพิ่นก็ปิดขายบ่อีหล่ะหรือ
อืม
เพิ่นดอกบัวนี่มัน
ว่า
ส่วนหลายสิขายแต่หมากบัว
อ
โดยื
มขายแต่หมากดอกมันเก็บไว้
แม่น โดย
ดอกมันก็ขายได้คือกันได้บ่ซะ
แม่นๆ
แบบว่าเราขายแบบอิหยังมื้อวันพระวันพรน่ะเนาะใส่กับอันนั้นหั้นเด้ใส่กับธูปกับเทียน
โดย
กับเพิ่นใส่นั่นเนาะสมมุติใส่แบบ
แม่น
มัดใส่กับอันนั้นเนาะ
อื
เพิ่นบูชาอิหยัง
ม ข้อยตั้งแต่ข้อยมาข้อยยังบ่เคยไปจักเทื่อได้จะไปไสแหน่ไปพู้นน่ะ
ข้อยไปเลาะแล้วพู้นเพิ่นพาน้องเพิ่นพาไปเลาะ
อ้าสายเลาะบ่มื้อนี้
แล้วก็ไปเบิ่ง แม่นไปหาเบิ่งบรรยากาศ
<laughs> บรรยากาศเป็นจั่งใดคือบ้านเราอยู่บ่
โอ้ดีสมุกเอ้ย
โอ
ถ้าถ่ายอยู่บ่อนเก่าก็ย้านพี่ย้านน้องเบื่อ
้ อืม
เอาแบบมุมแบบแปลกๆแหน่ให้พี่น้องเบิ่ง
ข้อยคือสินั่นอยู่ข้อยน่ะมาบัดใดเปิดใส่แต่ต้นกอไผ่เนาะ
ต้นมะขามบ่
อืม แม่นเห็นแต่ต้นมะขาม
โดย ทางน้องหมวยเพิ่นก็นี่เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกินเองสมุกเอ้ย
โอ
หรือว่าเพิ่นแกงหน่อไม้
้ โอ
บ่แม่นเพิ่นดอกแกงคนอื่นแกง
้
เพิ่นเอาไปอุ่น
<laughs> แต่ ไปอุ่นกินเองบ่ <laughs> แม่บ่แกงนี่ล่ะ
โดย
บ่พลาด
โอ้
หน่อไม้ลองเพิ่นเฮ็ดป๊าแซ่บสมุกเอ้ย
โอ้บ่ได้เป็นกระเพาะบ่
บ่ได้เป็น แต่ว่าเรา
เพิ่นกินป๊าหลังกั้วกั้วเพิ่นกิน
เรากินหลายก็บ่ได้
อือฮึ
บ่ทาน้ำลายจนแตกแต่แซ่บซ้ำ
ฮา ตะเว้าน้ำลายจนแตกเนาะ
เอามาแล้วก็สมุกแม่นเพิ่นกินข้าวเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า
แซ่บ
อืม
กินข้าวแซ่บแล้วบ่อีหล่ะ
โดย
เออ
อาบ่ตาขอตัวเด้อมื้อนี้เด้อสมุกเด้อ
อะเจ้าไปไสบ่ซะ
ไปกินน้ำก่อน
โอ้บัดที่สัมภาษณ์หมู่แลบ่เป็นหยังเนาะบัดที่หมู่สัมภาษณ์เฮ็ดอยากออกอยากอายเจ้านี่โอ้ยแม่นบ่
อยากกินน้ำสมุก
<laughs> บ่ทาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้แล้วเรื่องเรือนเรื่องชานนี่ล่ะไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้มีอันข่าวดีเข้ามาอยู่บ่เรื่องตั้งเรื่องอ่าเสาวงเสาบ้าน
ก็
อืมอ้าวสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเปลี่ยนสามมุกเข้าแทนบัดนี้
<laughs> เข้าจอนำน้องหมวยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อืมแล้วเป็นอันแนวใดล่ะเรื่องเรือนเรื่องชานเดี๋ยวนี้มีข่าวดีเข้ามาอยู่บ่เรื่องตั้งสงตั้งเสา
เรื่องยังอยู่
อืม
ยังบ่ทันมีบ่อีหล่ะ
โดยยังทันมี
อืม
คือยังมีแต่อันตั้งเสาอันน่ะลักหัวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะได้ยิน
โดย
โดย
ข่าวคราวมาเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีมีเสาเนาะอืม
แม่น
แล้วอันหาแต่ว่าอันมีมีหน้ามักจับเข้ามาแล้วว่าซั่นทางอ้ายเตียงเพิ่นแล้วเพิ่นไปเน่งแล้วบ่ล่ะหรือยัง
โดย
เรื่องนำมังจับนี่น้องก็ยังบ่รู้ เพราะว่าน้องบ่ได้ไป
อืมน่าจะยังเนาะ
ก็ยังบ่ทันนิ่งเนาะ
อืมแต่ว่าเรื่องสงเรื่องเสานี่ก็ยังคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังอ่าได้แต่เสามาก็ยังบ่ทันได้มีอ่างบมาทางใดว่าสิได้ตั้งเสาเรือนเสาซานเนาะอืมอย่างน้อยก็ไคอยู่ดอกเนาะเรามีเสาแล้วถ้าว่าเราซอกมาหาได้ก็ค่อยตั้งทีหลังเนาะอืมอย่างน้อยก็ว่ามีดินเป็นของตัวเองบัดนี้เนาะอืมให้หล้าออกไปอยู่พู้นนี่กล้าไปอยู่บ่นี่
แม่น แม่น
กล้า
กล้าบ่
<laughs> กล้า
เนาะอ้อ
หาเจ้าไปถูกทางบ่ล่ะ
ก็
จักอยู่บ่จักหนทางอยู่บ่จื้ออยู่บ่
ทางไปนี่แม่นแบบ อั่น ใกล้สิฮอดทางเข้าแล้วมันบ่อยากจื่อ
อาบ่จื้อได้ซะเนาะ
นี่ตั้งแต่ได้ดินแล้วเคยไปเทื่อตั้งแต่ได้ดินแล้ว
เคยไปอยู่สองสามเทื่อ
อืมสองกับสามก็เป็นห้าแล้วเด้
อืม
โดย
คือสิจื้ออยู่ดอกเนาะ
<laughs> เออขับรถไปเองบ่แต่เทื่อได้สอนแม่
แม่น่ะสอน
แม่สอน
โดย น้อง น้องครึ่ง
อ๋อ
ครึ่งแม่บ่แพ้
อืมอ่ะแล้วสรุปไผขับ
แม่
หือแม่สอน
โดย
แม่สอน
น้องครึ่งน้องหมวยบ่แพ้
ฟังคัก
โอ้
เอ๊ย บ่แม่นน้องครึ่งแม่บ่แพ้
ๆต้องว่าน้องหมวยสอนแม่คนขับเออ
อ๋อ
<laughs> อย่าว่าแม่สอนว่าอ้าวแม่นผู้ใดขับบัดนี้ว่าแม่คือเก่าเอาแล้วแล้วสรุปเป็นผู้ใดขับบัดนี้มีแต่คนสอนบ่มีคนขับเนาะโอ๊ยตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมแต่มื้อนี้ก็กะว่าสิได้เข้าไปอยู่บ่มื้อนี้
ก็พังเบิ่ง น้องยัง น้องหมวยยังบ่รู้ พังเบิ่งแม่มาแต่ซักเครื่องก่อน
อืม
โดย
แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าไปบ่ล่ะ
โดย คืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอยู่มื้ออื่นเพิ่น
อื ม
อือๆเดี๋ยวไปเบิ่งนำเนาะ
ก็ไปเยี่ยมไปเจาะเบิ่งเนาะเพราะว่าอ่าน้ำก็เพิ่นก็เจาะให้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอันยังบ่ทันได้รั้วอันแอ้มอันนั้นเนาะแอ้มอัน
แม่น
โดย
น่ะน้ำสางบ่ว่าซะ
อืม
น้ำสางก๊อกเนาะบ้านเราเพิ่นเอิ้นเนาะอืมเราก็ต้องไปเจาะไปอันนั้นเบิ่งเพราะว่ามันงัวควายก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเพิ่นปล่อยสัตว์สาวาสิ่งเนาะไปก็ย้านแบบคันเราบ่ค่อยได้ไปจอบก็ย้านอันงัวควายไปตำย้านมันหักเนาะเราบ่ยังบ่มีรั้วอืม
อืม
ก็พอดีแล้วบ่ท่าไปนำเพิ่นบ่มื้อนี้
ไปใช้สมุ
ไปพู้นแล้ว
ไปเพิ่นบ่
ไปพู้นแล้ว
อืมไปก็ไปซะเนาะ
เจ้าไปเบิ่งดูน้องหมวยบ่ได้ไปพู้นจักทิเด้ออีหล่ะ
หลายเติบ
หลายเติบ <laughs> ฟังว่าหลายเติบเขาก็คือสิหลายอาทิตย์อยู่เขาเบิ่งอาทิตย์ที่แล้วกี้นี่ได้ไปบ่อาทิตย์ที่แล้วกี้นี่
อืม
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อืมบ่ได้ไปเลยว่าซั่นเนาะ
เดี๋ยวน้องหมวยก็จนลืมนะน้อง
<laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโตะมื้อนี้ก็ยังซอยวอยคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
รู้สึกว่าอยากเงียบเหงาแหน่อ่าทางพี่ก็บ่ได้มีอิหยังเสียหายบ่อีหล่ะ
อืม
บ่มี
อืมแต่ว่ายังแบบมีโจรลักขึ้นลักหยังอยู่เนาะ
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
อืมใครแหน่ได้แม่นบ่
โดย
อืมแต่ก็อย่าเผลอเนาะเพราะว่าอั่นย้านอิหยังวะย้านแบบว่าอั่นเพิ่นเฮ็ดให้เผลอหั้นนะเนาะ
อืม
ก็ต้องก็อย่าอันนั้นหลายเนาะอืมคือว่าช่วงนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็บ่ได้ไปอั่นเป็นแม่ค้าเนาะช่วงนี้เนาะ
ก็บ่ได้เป็นแม่ค้าช่วงนี้
อืม
โดย
ลูกค้าจนตามหาอย่าตามหา
อืม
สามมุกจะเป็นหยังสามมุกน่ะ
หาวนอนน้องมวยยังหาวนอน
ข้อยนอนบ่อิ่ม <laughs> ข้อยนอนบ่อิ่มแล้วข้อยไปกินยามาบ่ว่าท่าเป็นนำข้อยกินยาบ่
ยันแม่นอยู่ เพราะว่ากินยาเฮ็ดให้มันนั่นเนาะ
อยากนอนเนาะ
แม่นๆ
น้องหมวยก็ยังเริ่มหาไปบ่ได้เห็นข้อยหาเลยติดติดต่อนำข้อยเลย
ตาอยากหลับแล้ว
แม่นบ่อีหล่ะ
หั้นเด้
ตาหลับแล้ว
อ
โดย
กินยาบ่เจ้าก็อีหล่ะ
ืม
โดยกินยากินข้าวแล้วกินยา
กินอ๋อโดย
อืม ยาวิตามินได้บ่ท่า
อืมเพราะจังเพิ่นกินเดี๋ยวนี้สมมุติเพิ่นมีแต่อยากนอนเพิ่นว่า
โอ
ไป้โรงเรียนนี่กินบ่อีหล่ะตอนเช้า
กิน
อยากนอนบ่ไปโรงเรียน
อืม
เราตั้งสติเอา
อืมมาแล้วก็ว่าถ้าจะได้เห็นโอตรงซื้อน้องมวยจักเทื่อออกมาเบิ่งอยู่อีหล่ะงามบ่หนังสือเจ้าน่ะ
<laughs> เอ้อ <laughs> อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งพ่อแม่
โดย แป๊บหนึ่งเด้อ
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโอ
โดย
้
มาแล้วมาแล้ว
ตรงชื่อมมใดนี่ล่ะมสอง
มสอง
อืมวิชาหยังอันนี้
คณิตศาสตร์
ป๊าเขียนบักสูตรใส่นี่เด้บ่ท่าเอ้ย
เบิ่งอะ อืม
อ้าวมีหยังอีหล่ะคือเขียนบักสูตรใส่ในนี่
อาจารย์ให้เขียน
โอ
ตอน
อังกฤษ
้
อิฐมือมือสั่น
ด้วย อังกฤษอ่านมึงว่าซื่อๆอยู่หั่น
<laughs>
อ่านมึงว่าอีหล่ะ
บ่ท่าจะอ่านจั่งซี้หาตาจะบอด <laughs>
อืมอ่านมึงว่า
น้องมัวบ่กล้าอ่านน้องมัวย้านตาบอดอ่านบ่เป็น
โอ
เอออีซ้ายบ่อีห้ล่ะน้องมวยอีครัวมันอี
ขวา
ตรงชื่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งสมุกงานอยู่บ่เบิ่งเบิ่ง
ผ่านอยู่ได้บ่ท่าเอ้ย
อ่านดู
อ่านออกอยู่ <laughs>
นางดวงพร
โอ้ชื่อดวงพรตินี่
ภาษาอังกฤษ
โดย
อาโตะ
เบิ่งเบิ่ง อืม
เจ้าก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งดีกว่าบ่ท่า
โดย
จะเบิ่งแหน่เพิ่นเขียนบักสูตรต่อหน้าอันนั้นอีกเด้นั่นป๊าว่ะ
น้องหมวยเขียนไว้บ่อีหล่ะ
ก็บางมื้อไว
อ
แบบเราเราตั้งใจ
ืม
อืม
จดแบบว่า
อ่านเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่อิหยังอะน่ะ
ไว
หือ
อิหยังอะน่ะเบิ่งเบิ่งอิหยังน่ะ
หือข้อยฮักเจ้าอะเช็ดฮักผู้ใดบัดนี้
อ่านเบิ่ง อื
ป๊า
มน้องหมวยเบิ่งให้อีหล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งอยู่
อ่ามีหยังเบิ่งดู
ตุ๊กตาได้เขียน
อืมอิหยังอันนี้
เบิ่งเบิ่งข้อยอ่านเบิ่ง
<laughs>
มันมาเล่นนำแล้วมันเขียน
โอ้อ้าไม่อ่านดีกว่าน้องหมวยมีผู้บ่าวแล้ว <laughs> แม่นอีหลีบ่ได้ยินข่าวอยู่เดะนี่
อืม
บ่มี
อืมถามอยู่
ป๊าคือได้ยินว่าอิหยังว่าเออคือว่าหมู่ของหมู่บ่จนมาตีว่ะ
โอ้สมมุติคือจั่งซี้ผู้บ่าวเขานั่นมาแอบมักน้องหมวยสิบ่อีหล่ะให้อีหล่ะสอนสู่สาวมุกฟังดู
ฮะ อาเออเห็นอยู่ใดเออเห็นอยู่ใด <laughs> เป็นจั่งใดอีหล่ะเป็นจั่งใด
ก็คนที่มามักน้องหมวยน่ะมีคนลมอยู่แล้ว
อืม
และยัง
อืมมีผู้สาวอยู่แล้ว
โดย และก็ยังมามักน้องหมวย และผู้สาวเพิ่นน่ะอาจสิหึง
อืม
อ
อืมื
ม
โตก็มีแฟนอยู่แล้ว
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบัดนี้กับเจ้าน่ะ
ก็ว่าสิชวนมาตี
โอ
อื้
แล้วก็
ม
บ่ ยัง ยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอกก็ชวน
ชวนหมู่ชวนหมู่มาหาน้องหมวย
โดยชวนซื่อซื่อแต่ก็ข้ามมาก็บ่ได้มาเลย
แต่น้องหมวยบ่รู้หยัง
โอ้
บ่รู้หยังเลย
อืม
อ้าวแล้วอีหล่าคือรู้ว่าเพิ่นสิมาตีเจ้าซะ
หมู่บอก
อ๋อโหดแท้นี่พ่อแม่พี่น้อง
สมัยนี้รับไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม อืมโดย
แล้วบัดนี้อั่น
ก็ว่าเนาะ
อีหล่ารู้อยู่ว่าผู้บ่าวเขาแอบมักน่ะซะ
รู้
โอ
แต่ก็เฮ็ดเฉยเฉย
้ โอ้เราบ่ได้สนใจหยังอื
อื
ม
ม
ป๊าแสดงว่าเสน่ห์มาแรงเดะนี่เนาะ <laughs> อ
เนาะ
มื้อ
า
วันคานก็ส่งปึ้มอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ให้จดฮอดวันที่ยี่สิบสามก็จดฮอดเรียบร้อย
อืม
อืม
แล้วอันคนอันน่ะอันนั้นหั้นคนอันผู้หญิงอันนั้นหั้นเป็นรุ่นเดียวกันบ่กับน้องหมวยหรือรุ่นเอื้อยหรือรุ่นน้อง
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
โดย
อาอยู่เรียนมใดบัดนี้
ก็ ม. สามอยู่บ่น้องหมวยก็บ่รู้
โอ้อยู่มสามอาต้องสิชวนหมู่มาตีญาติผู้บ่าวกันพะนะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นญาติเด้เนาะผู้บ่าวเพิ่นมาแอบมักว่าซั่นเนาะได้ยินข่าวๆป๊าโตเสน่ห์แรงแท้นี่ว่าเนาะมันก็คือว่าหั้นแหละแบบวัยรุ่นกำลังขึ้นเนาะบ่ท่า
แม่นๆ
แต่กี้บ่ท่าก็ญาติสะมุกแต่กี้
ข้อยอันนั้นนะสมมุติอันว่าน้องหมวย
<laughs>
รุ่นบ่ทาก็เขียนจดหมายเอานะ
เขียนจดหมาย
จดหมายแล้วก็เอาเป็นปองเลยปองเยี่ยมอะเป็นถิ่มจดหมาย
บ่ บ่ท่าเบิ่ง
ทำเด้อ
ไอ้เจ้าภาพอันเฮ็ดคือจรวดหั้นเด้แต่กี้เนาะ
แม่น
บ่ถ่ายซัดไปสาวหาสาวมุกตลอดเด้กี่ว่าท่า
บ่แล้วแต่น้องมวย รุ่นบ่ทากับสองโมงนี่ยังบ่ฮ้านอยู่เดะ
อา
นิดนิดยังบ่มีเลยล่ะ
นี่
ใช้ใช้โทรศัพท์ยังอันพิมพ์ข้อความเอาหั่นเด้
กดปุ่มหั้นเด
กดปุ่มพิมพ์ข้อความเอานะ
้
โดย
ยังยังยังบ่มี
อืม
เฟซ LINE คือทุกมื้อนี้มีแต่พิมพ์ข้อความ
ลำบากได้น้องมวยเอ้ยตะกี้น่ะเวลาอั่นอยากเห็นหน้ากันพู้นแหละมีแต่มื้อเรือนเนาะว่าท่า <laughs> มีแต่มื้อเรือนอาพู้นแหละบ่ท่ามีแต่อิหยังกับหมอลำน้อยเพิ่นหั้นนะ
โดย
เอ็ม พี สาม เพิ่นน่ะแบบส่งสัญญาณหั้นนะแบบว่าให้ผู้สาวออกไปหั้นนะแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้ถือพกพาโทรศัพท์ออกไป <laughs> เป็นกลุ่มเป็นแก๊งอยู่แล้ว
ตะกี้เนาะน้องมวยเนาะ
<laughs>
โอ้อันมีนิดมี LINE นี่ก็ประมาณห้าหกปีขึ้นหลังบ่สมฮอดบ่สิบปียังบ่ฮอดเนาะฮอดแล้วบ่ยังบ่ฮอดเนาะแปดเก้าปีเนาะ
ยัง โดย
มีนิดมี LINE เนาะ
แต่กี้อยู่โอ้ยอันลมกับบ่าวถานี่ก็ยังแบบคาวบูฮานอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่าแหละตามบ้านนอกคอกนาเราเนาะโทรอันน่ะไปหาเงินขายเลขบ่เหลือขี้หยังเลยมาเติมแต่บัตรโทรศัพท์แชตข้อความหาบ่าวถา
อันนั้นน้องมวยอยากขายเลขบ่ต้องถามสาวมุกเพิ่นรู้จักเบิด
อา
เลขนั้นเลขนี้รู้จักเบิดตะกี้เพิ่นขายเลขแม่เลขเก่าเพิ่นขายส่ำน้องเพิ่นหาเลาะขายเลข
แม่เลขเก่า แม่นเพราะว่า แต่ก่อนก็คือทางสาวมุกดาก็บ่มีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นครอบครัวทุกข์ยากคือกันเนาะแล้วก็อ่าสิว่าจั่งใดแบบบ่มีแล้วก็หาขายหลอกขายเลขอืมพอได้เงินไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะแต่ก่อนก็เนาะพอได้แบบ
อืม
บ่ได้ขอพ่อขอแม่เนาะจนแทบจะขาดเรียนได้ว่าถ้ามื้อใดทั้งไทยทั้งลาวน่ะป๊าดโตแทบจะบ่อยากไปโรงเรียนได้ขายม่วนได้แต่กี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ สาวมุกอ่านเป็นอยู่บ่อันนี้น่ะอ่านเบิ่งดูหาอ่านให้หน้านี่นี่ๆ
อืม I love you ให้ข้อยให้ข้อยอ่านเจ้าฟังมันจะเป็น I love you เด้อข้อย
อันนี้มันเป็นเวียกบ้าน
อ
อื
ื
ม
มโอ้ภาษาอังกฤษตัวนี้เนาะ
แต่สาวมุกรุ่นมหาเรียนตัวเองเขียนบ่ได้อ่านอ่านบ่เป็น
โดย
<laughs> เจ้าคือโหดแท้ว่าท่า <laughs> ตัวชื่อเจ้าของก็ยังอ่านบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้จักส่ำใด
น้องมวย เฮ็ดแบบเจ้าเห็นบ่ขี้กระเลือนซักหั้นนะแบบ
<laughs> เออ
นี่แหละ
อ้าวคือบทเรียนน้อยแท้ล่ะ
อ๋ออันนี้พื้นฐาน
อืมอ้าวมันยังคือใส่สองหัวแบบนี้ซั้น
ตรงชื่อน้องหมวยก็งามเนาะเบิ่งเนาะ
ให้พี่ให้น้องเบิ่งดูบ่ท่า
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ๋องามอยู่เนาะ
น้องมวยลืมปึ้มไปแล้วจดใส่เผากลาง
อืม
อืม
มักที่สุดคือวิชาหยังนี่
มากที่สุดก็คือ วรรณคดี
วรรณคดี
โดย
แต้มรูปบ่แม่นบ่วรรณคดี
เป็นเขียน อาจารย์มันเขียนในกระดานแบบเรา เรามันน่ะนะ เวลาเราแนมเบิ่งแนม้เบิ่ง
โอ มัน <laughs> มันเป็นไปได้คือมัน
จักม่วน
ฮะ โอ้ทั้งมันทั้งม่วน
โดย
อืม
ตอบเอาคะแนนบ่หรือแบบใด
ตัว ตรงชื่อสามุก
อืม
งามบ่สามุกงามบ่เบิ่งชื่อสามุกเนาะ
บ่บ่งาม
แต่กับยังสู้บ่ถาบ่ได้บ่ถายังงามกว่า
แหม
<laughs>
<laughs> ญ้องตัวเองเนาะอืมมื้อนี้ก็ถือว่าพักผ่อนสองมื้อเนาะเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะทางน้องหมวยเพิ่นก็เรา
โดย
แม่น
ก็ได้แวะเวียนเข้ามาหาน้องเพิ่นเพราะว่ามาแต่เทื่อก็บ่ค่อยได้พบพ้อกันเพราะว่าอันน่ะทางน้องเพิ่นนี่ก็ไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
โดย
อืม
เออมื้อนี้ก็เนาะ
แต่มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปทางใดคือสิเผาบ้านบ่มื้อนี้ล่ะป๊าดโตเขาเบิ่งนี่กินยาได้เขาเบิ่งนี่
แม่นๆ
แม่นบ่อีหล่ะ
เบิ่งเพิ่นมึนตาบ่อยากขึ้นสมุก
กินยาบ่
ยังตอน
โดย
มื้อเช้านี่
ไปบ่ถาพาเพิ่นพาบ่ถาไปเลาะหั้นเพิ่นยังบ่อยากนอนปานใดเดะ
ยัง
อืม
เริ่มแล้วเบิ่ง
ยาออกฤทธิ์บ่
ยาวฤทธิ์แล้ว
ป๊าดโต
จะว่าลืมเขย่าขวดจักอีหล่ะ
<laughs> กินยาลืมเขย่าขวดเนาะ
<laughs> โดย
โอ้บ่แม่นแล้วเนาะอืมแม่เพิ่นก็สงสัยนี่จักว่าเป็นผาเลยจักนี่ไปซักเครื่อง
อืม
นอนมันเย็นแน่นอนอยู่นะ
อืม เย็นบ่ล่ะนั่น
อืม
โดยมันเย็น มีร่ม
อืม
อืมเตียงเพิ่นย้ายมาพี้ก็คักแล้วบัดนี้บ่ทายเนาะ
แม่นๆ
คักกว่าห่มต้นหมากกะทันอีก
เย็น จ้อยๆเนาะอือ
อืมเพราะว่าทางนี้ก็มีกอไม้พอกไม้ไผ่
แม่น
โอ
เอ้อพัดเลย
ทางมาพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่มื้อนี้กันก็คือน้องหมวยเพิ่นเข้าไปเราก็สิได้เข้าไปนำเพิ่นเนาะไปเบิ่งบ่ไปเจาะเบิ่งย้านดินเหี่ยบ่อีหล่ะอ่าเช็ด
โดย
เฮานอนแล้วไป
สองเทื่อแล้ว
อะไร
สิสิได้ไปอยู่บ่วันนี้บ่ถามเบิ่ง
บ่ทาเอ้ย
ลืมตายังบ่อยากขึ้น
เออ
อือฮึ
เอาอ้าวสามมุก
เป็นไดบ่ทานี่
ให้น้องเพิ่นไปนอนนำบัดนี้
ไปนอนบ่
อือโดย
มันแม่นอยู่บ่
ยาคุมบ่เนาะ
<laughs> เจ้ากินจักเม็ดอีหล่ะ
เม็ดเหนียว
เม็ดเดียว
โดย
ป๊าดเป็นไปซี้บ่แต่ละมื้อกะเอ
บางมื้อน้อง
อ
น้องมวยแบบย้านแบบว่าลาหลับคาห้องน้องมวยก็บ่ได้กิน
เจ้าอั่นคันคือเจ้าอยากนอนซี้เจ้าบ่ต้องกินเด้อช่วงเช้าเจ้ากินแต่ช่วงแลงเนาะกินตอนแลงๆกินแล้วก็เข้านอนเลย
โดย
อืมเพราะอาการเจ้าตอนนี้มันดีขึ้นแล้วเนาะอ่าก็มีแต่ว่ากินมื้อละเม็ดก็พออีหล่าเอ้ย
โดยเนาะ
โดย
อืมกินแต่ช่วงเวลานอนพอให้กินเวลามาซี้ <laughs> สาวหมู่คนหนึ่งเนาะคันได้กินยาลงไปนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยยาออกฤทธิ์แล้วก็มีแต่นอนอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
โอเคซะเนาะบัดนี้สามมุกบัดนี้
ฮะโอเคแล้วบ่
โดย
ให้น้องเพิ่นไปไส
ให้น้องเพิ่นไปนอนพักผ่อนก่อน
บ่ได้บ่ท่า
หือ
ข้อยสิพาไปซักเครื่องพู้นมันจั่งส่วง
พาไปซักเครื่องบ่
<laughs> มันจั่งส่วง
พาไปซักเครื่องต่อบ่
พู้นแล้วคุณนั้นพักนั้นหญ้าพู้นแล้วบัดนี้เนาะมันจั่งส่วงเด้ซะไปนอนก็โย่จักยามใด
โดย เอาน้ำเอาน้ำแหน่หดใส่
<laughs> จักยามใดได้สิตื่นบัดนี้เนาะ
โดย
อ้ามีแต่พาออกกำลังกายแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ถาพาออกแล้วแต่เช้าพู้นพู้
อา ออกว่ะ
อ้าวน้องหมวยเพิ่นพาเลาะพู้ ออกกำลังกายพู้
อืม เจ้าพาแล้วข้อยสิพาไปอีกบัดนี้จั่งบ่ได้ช่วงนอนอ่ะบ่ให้นอนเด้
ย่างเลาะ เจ้าพาไปบ่ ถ้าน้องข้อยจะอันนั้นเพิ่นพา
เออ
พาไปหาแม่ปุ้งน้อยๆน่ะ
อืมๆๆ
โดย
อ้าวโอเคซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ว่าอันน่ะเตรียมของท่าแม่เด้อ
โดย
อาบ่แม่นไปนอนท่าแม่เด้
เพราะว่าน้องหมวยกินยาแล้วยามันกลุ่มนอนเนาะ
แม่นกินยาก็เรื่องธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็หิวนอนก็บ่ว่าแต่น้องหมวยสาวมุกก็คือกันหิวนอนคือกันเพราะว่ากินยามื้อเช้านี้เนาะหากก็บ่แม่นยาดอกยาวิตามินเนาะโดยก็คือมื้อนี้ก็มาก็บ่มีหยังหลายเนาะเข้ามาเยี่ยมมาหาน้องเพิ่นซื่อเพราะว่ามื้อนี้ก็น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียนมื้อนี้ก็เลยแวะเวียนเข้ามาหาโดยมีแต่ว่าทางอ่าสาวมุกก็สิได้กลับป่าเด้ออีหล่าเด้อ
แต่ว่ายา แม่นๆ
โด
บัดนี้เนาะโดยอ่าสบายด
ยสบายดี
อีหล่าโดยอาผู้ใดใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาบลุงตุ้งต้วยมาแล้วโอ้ย
ี
ครับสำบายดีเด้
โดย
อโดยมาแต่ทางไหนเด้
อ่า ได้จักคู่เสื้อผ้า
ขายหยังน่ะ โอ
โอ้
ขาย้เสื้อผ้า
เออเอาๆโอเคอย่าจี้ใส่แล้วหลายบ่ทาจักหน่อยสินเอาเขต
โดยไปไปไปเอาไว้ก่อนเนาะพู้ เอาไว้เนาะโดย
โอ้เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี